สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็ไปอาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องหอมจะมาล้างปลาหมึกนะคะ มาล้างปลาหมึกแล้วก็เดี๋ยวจะปิ้งกินกันนะคะ ตอนนี้แบบหน้าสดแล้วนะคะ หน้าสดแล้วนะคะ เพราะว่าอาบน้ำมาแล้วนะคะ ไม่แต่งหน้าแล้วนะคะ เอ่อวันนี้นะคะไปแบบท่าขี้เหล็กนะคะ ไปทั้งวันเลยนะคะ แบบเมื่อยมากนะคะ ขับรถไปไปมามาไปไปมามาคือว่าไม่ได้พักเลยนะคะ ได้พักแค่ตอนไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าตอนที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่า เวลาพักเนาะ <laughs> ก็ อืมประมาณนั้นเลยเนาะ ตอนนี้นะคะน้องหอมจะมาล้างปลาหมึกก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะล้างนะคะ น้องหอมล้างไม่เป็นนะคะว่าเออล้างยังไงมันถึงจะไม่คาวนะคะ ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube นะคะ เขาสอนล้างปลาหมึกนะคะ เขาบอกว่าใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะสองอย่างนะคะ ก็ตอนนี้น้องหอมจะไปล้างปลาหมึกนะคะ ไปดูวิธีน้องหอมล้างกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาล้างปลาหมึกกันนะคะ มาล้างปลาหมึกกัน อันนี้กุ้ง กุ้งต้องล้างด้วยไหมไม่รู้นะคะ ต้องล้างนิดนึงเลยเนาะ ก็อย่างแรกมาล้างล้างปลาหมึกก่อนนะคะ เพราะว่าปลาหมึกอ่ะมันล้างยากนะคะ ล้างปลาหมึกก่อน ได้นิดเดียวเองนะคะ ก็ซื้อ ซื้อมาหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ โอ้โห แค่ปลาหมึกนี่ก็คือแบบไป สามร้อยยี่สิบห้าบาท ใช่ไหม สามร้อยยี่สิบห้าบาท อืมไม่ใช่สิสามร้อยเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ทั้งหมด ไม่รู้ว่าสดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าน้องหอมเลือกไม่เป็นไม่เลือกเลยนะคะ ให้ให้เจ้าของเขาใส่ให้เลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันสดหรือเปล่าเนาะ เอ่อดูวิธีการล้างปลาหมึกนะคะ ดูจากในโอ้ย ดูจากในใน Google เอาใน YouTube มานะคะ เขาก็ช่วยเขาสอนให้ล้างหักหัวมันด้วยนะคะ เผื่อว่าจะมีเศษอะไรติดอยู่ข้างข้างหัวปลาหมึกนะคะ ไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรหรือส่วนไหนออกบ้างน้องหอมไม่รู้นะคะ ก็ทำทำไปมั่ว <laughs> นะคะ เห็นมันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีก้างเหรอ เป็นอะไรอ่ะ ที่มันอยู่ในตัวปลาหมึกนะคะ แต่ทำไม ไม่เห็นเลยอ่ะ มันมันหายไปไหนแล้ว <laughs> ไม่เห็นนะคะ มีเตะไข่นะคะ อุ้ยไข่มันใหญ่มากเลยนะคะมันเป็นปลาหมึกไข่เนาะ มีอะไรมีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ไม่รู้ว่าเขาดึงออกจากตรงไหนนะคะน้องหอมทำไม่เป็นนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มี ไม่มีเหมือนเดิม ก็ ล้างไปแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าน้องหอมไม่รู้ว่าล้างยังไงบ้างเนาะ เมื่อกี้ที่เข้าไปดูใน YouTube ก็คือดูวิธีว่าล้างยังไงแค่ไม่ให้คาวนะคะนะคะน้องหอมก็ล้างกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะก็ล้างไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะคาวหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นน้านะคะกำลังเกาะไฟอยู่นะคะอันนี้เป็นแม่ของน้องคำฟองนะคะก็ชวนมากินด้วยนะคะ
ตัวดีก็บ่เจ้าเนาะ
นี่แม่ทำน้ำจิ้มอยู่นะคะ
เอา จะเอา ที่ไหนปุ่นแม่ ในสวนบ่นี่
อันนี้ทำน้ำจิ้มอ่า
คอกหมูบ่นี่หาผู้ชายกับผู้ชายไม่ได้เฮือนน่ะนี่
กินกับ อันนี้ก็ซื้อมานะคะ
เขียงมาเขียงเอาผู้ชาย ไม่เหลือตูอ่ะ
เป็นน้ำจิ้มที่เราจะกินกับของทะเลนะคะเราก็เริ่มปิ้งกันแล้วนะคะเริ่มปิ้งแล้วก็เดี๋ยวรอกินนะคะ
อ้าว ไม่หัวแม่มันกัดอยู่ในนั้นมันสุกติก็ต้องไป มันมันขากัดอ่ะกัดงานงานอ่ะ
เขามาแล้วไปเขามาเบียน เขามานั่ง
ขากัด
มาอีกหนึ่งคนมา
เขามา
หวังไอ้อันมันให้เหมือนอัน
กูกะ บุไพ่
มัดมัดไพ่มันวันนั่นน่ะ
เออ มีอีกเวลามาทำไมกูใช่ไหม
ไปจริงมันห้องไปถ่ายแล้วนะอุ้ยอุ้ย
อืม อืมมัดหนึ่ง มัดมัดไพ่ไง
จะเอามันจะมาทำเลยไปดูปลาดูปลาเนี่ยไปเป็นพ่อโต
พ่อกูไอ้เอาอะไร
ไม่ว่าตัว
มัดไพ่กันน่ะ
โอเคเนี่ย
เอาน้ำหอมเมื่อคืนเอาไง
ตอนนี้นะคะก็สุกแล้วนะคะน้องหอมจะเป็นคนแรกที่ชิมนะคะเพราะว่า อยากกินมากเลยนะคะ พ่อกับแม่ก็นั่งกินข้าวอยู่ในบ้านนะคะส่วนเราก็มานั่งกินปลาหมึกอยู่นะคะ น้องหอมก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ตอนนี้อยากกินปลาหมึกนะคะกินข้าวแค่นิดเดียวนะคะก็ มากินปลาหมึกกับกุ้งเลยนะคะ อืม อร่อยอร่อย อืมอร่อย ไม่คาวนะคะทุกคนเพราะว่าน้องหอมไม่แน่ใจว่ามันจะคาวหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ล้างไปแบบนั้นแหละแต่ว่าเอออร่อยจริงนะคะไม่คาวไม่คาว อืม อร่อยจังเลยนะคะทุกคน <coughs> ต้องต้องขอขอบคุณพี่ FC ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีพี่ FC นะคะ น้องหอมก็คงไม่ได้กินนะคะ
จับจับจับอาบน้ำเนี่ยสำกัดเลยค่ะนะต้องใส่มา
น้องหอมเป็นคนที่ชอบกินอาหารทะเลมากเลยนะคะ แล้วก็ชอบกินปลาหมึกปลาหมึกแห้งก็ชอบกินนะคะ แต่ว่าปลาหมึกแห้งนะคะ ในในท่าขี้เหล็กหรือว่าถ้าในในท่าขี้เหล็กหรือว่าแม่สายนะคะ ไม่เห็นมีใครขายเลยนะคะ ก็ ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ที่นี่ไม่มีขายนะคะ ตอนนี้นะคะก็กินกุ้ง อร่อยมาก กุ้งก็ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่มากเลย อืม อร่อย น้องหอมมากินก่อนนะคะ เพราะว่า ถึงข้างหลังนั้นนะเขายังปิ้งกันอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ แต่ว่าน้องหอมอยากกินก็เลยขอกินก่อนนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้วนะคะ ส่วนมากถ้าน้องหอมอยากจะกินก็น้องหอมจะไปในร้านเอ่อในร้านหมูกระทะมากกว่านะคะ เพราะว่าในร้านหมูกระทะเขาจะมีให้กินอยู่ ถ้าเราซื้อกินข้างนอกเองอ่ะโลนึงตั้งสองสามร้อยนะคะ ก็ซื้อไม่ไหวนะคะ แค่กิโลเดียวกินก็ไม่อิ่มนะคะ ก็เลย ต้องไปที่ร้านหมูกระทะร้านหมูกระทะมีทุกอย่างนะคะ หัวมันก็อร่อยมากเลยนะคะ มีอยู่อย่างหนึ่งคือ เอ่อกุ้งมังกรนะคะ ยังไม่เคยกินนะคะ เพราะว่าเห็นเห็นเขากิน กินลงใน YouTube กัน โอ้โห น่ากินมากนะคะ น้องหอมยังไม่เคยกินกุ้งมังกรเลย แต่ที่นี่ก็ไม่มีขายด้วยนะคะ ที่นี่ไม่มีขาย โอ้กุ้งมังกรนี่เห็นเขาบอกว่าโลนึงไม่รู้ว่าเป็นร้อยเป็นพันเลยนะคะ ทุกคน เท่าที่เห็นในคลิปนะ แต่ว่าน้องหอมยังไม่เคยกิน จะฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ FC นะคะ ที่ เอ่อส่งตังให้น้องหอมได้ซื้อกินอาหารทะเลพวกนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นน้องหอมไม่ได้ไม่ใช่แค่น้องหอมคนเดียวที่ได้กินนะคะ ได้กินเอ่อทั้งบ้านเลยนะคะ แล้วก็เรียกเอ่อน้องคำพองกับแม่ของน้องคำพองมากินด้วยนะคะ น้องคำพองก็เป็นมือ เอ่อมือมือกล้องให้น้องหอมนั่นเองนะคะ ก็เป็นญาติพี่เอ่อเป็นพี่น้องกันนะคะ ญาติพี่เอ่อลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ก็ชวนเขามากินด้วยนะคะ ถ้าน้องหอมไม่ชวนมาเขาก็ ไม่เคยกินได้เคยกินนะเนี่ย <laughs> นะคะ ก็ถามเขาว่าเขาไม่เคยกินนะคะ ถ้าน้องหอมไม่ซื้อมาที่บ้านเขาก็คงไม่ได้กินกันนะคะ ก็เลย เอ่อวันนี้นะคะ พี่ FC ได้โอนตังมาให้น้องหอมซื้อกินอาหารทะเลนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อคนในหมู่คนในบ้านน้องหอมได้กินทุกคนนะคะ แล้วก็ค่ะแล้วก็ทำให้น้องคำพองกับแม่เขาได้มากินด้วยนะคะ ถ้าเอ่อถ้าให้เขาซื้อเองเขาก็คงไม่แบบ เออเขาคงไม่กล้าซื้อไปไม่กล้าซื้อกินนะคะ เขาก็บอกมาแบบนั้นเพราะว่าโลนึงมันแพงมากนะคะ ทุกคน ก็ส่วนน้องหอมก็เหมือนกัน ถ้าพี่ FC ไม่โอนตังค์ให้น้องหอมก็ไม่กล้าซื้อกินเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแพงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เอ่อตรุษจีนนี้นะคะ ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องหอมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ และน้องหอมก็จะเอ่อเรียกพ่อกับแม่มากินด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องหอมถ่ายคลิปอยู่นะคะ พ่อกับแม่เขาไม่กล้ามากินนะคะ
กลางแล้ว
ก็ตอนนี้น้องหอมก็จะขอเอ่อลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่างแรกขอให้พี่ๆ FC ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์
ผมมือนอกกา
กด Subscribe ให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ
ผมมือมากอ่ะ
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องหอมนะคะ สวัสดีค่ะ